สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีหนุ่มซิกแพคของพี่ นี่ซิกแพค coming soon ค่ะ
Coming soon ครับยังไม่มาครับ
ไม่แต่จริงๆ เมื่อกี้เจอโซ่ จริงๆเราเจอกันตลอดเนาะแต่เจอโซ่วันนี้ดูเป็นนุ่มเป็นหนุ่ม
ดูโต
เป็นไงบ้างคะเป็นหนุ่มแล้ว
ก็ดีใจครับยี่สิบแล้วครับแก่ลงไปอีกปีหนึ่งก็
ค่ะ
ต้องขยันทำงานให้มากขึ้นไปกว่านี้ครับผม
ค่ะจริงๆวันนี้มินิคอนเสิร์ตเป็นคอนเสิร์ตวันเกิดเนาะ
ใช่ครับผม
ยังไงบ้างคะวันนี้เตรียมมายังไงให้แฟนคลับได้ฟิน็บ้าง
ก มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เยอะเลยครับ
อ่า
ก็ต้องบอกต้องอุบไว้
ค่ะ
ว่าข้างในมินิคอนจะมีอะไรมั่งแต่แขกรับเชิญรับรองครับ
ค่ะ ค่ะที่สำคัญจะมาเปิดตัวแฟนด้วย
อย่างนี่แฟนนี่ครับ
โอ้พี่โซพี่โซเป็นหนุ่มแล้วพี่โซกอดพี่อย่างนี้ไม่ได้นะ
ได้
คิดว่าโตเป็นหนุ่มอ่ะ
เราก็ รักกันเหมือนพี่เหมือนน้องครับผม
คิดว่าโตเป็นหนุ่มยังคะพี่โซ ตอนนี้
ก็โตแล้วมั้งครับนิดนึง
นิดนึงค่ะยี่สิบแล้วยี่
ยี่สิบแล้ว
ยี่สิบเต็มหรือว่า
ยี่สิบเต็มเลยครับพอดีเป๊ะ
ค่ะ เข้าผับได้แล้ว
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้า
เข้าก็ต้องเป็นงานหรือไม่ก็ แบบต้องเป็นงานครับถึงจะเข้าเพราะปกติผมไม่ค่อยชอบเข้าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะที่สำคัญวันนี้ก็เป็นวันที่เหมือนจะครบรอบที่ตัวเองเข้าบ้าน AF9 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันที่สอง
ค่ะเป็นความรู้สึกไงบ้างคะหนึ่งปีผ่านไป
ก็รู้สึกว่าเราก็ทำงานมาหนึ่งปีแล้วครับก็
ค่ะ
รู้สึกที่เราได้ก้าวมาขั้นหนึ่งแล้วก็ต้องพยายามขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกดีใจกับแฟนคลับครับที่ ยังคอยมาเป็นกำลังใจให้เสมอแล้วก็ดีใจที่เขาไปไปตามให้กำลังใจเราทุกงานครับผม
ค่ะเรียกว่าเผลอแป๊บเดียวก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ
ปีหนึ่งแล้วครับ
ค่ะแต่ว่าวันนี้หลายคนสงสัยว่าพี่ไอซ์ซึ่งเป็นวันเกิดพอดีเลย ค่ะทำไมไม่จัดพร้อมกันไปเลยแล้วก็มีอะไรเซอร์ไพรส์พี่ไอซ์ไหมคะ
ก็ <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ
เอาเอางานตัวเองก่อน
ก็เหมือนแบบต่างคนต่างมีงานพอดีกันครับก็ก็ happy birthday พี่ไอครับก็ขอพี่ไอมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ค่ะหนูก็จะเดินไปหาพี่ไอซ์ตรงนี้เองตรงไหนคะใกล้
ตรงนี้ครับโสด
ๆก็ได้นี่ได้คุยกับพี่ไอซ์ไหมคะว่าเออคอนเสิร์ตเราใกล้กันนะ
ก็ มีคุยกันบ้างครับบอกว่าแบบเหมือนคอนเสิร์ตตรงกันเลยทำไงดีอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่ามันก็มีบ้านคู่ด้วยว่าเขาจะไปดูอันไหนแต่เขาก็ไปดูสองอันเลยครับผม
ค่ะก็คือซื้อบัตรสองที่เลย
ครับผม
ค่ะโตละยี่สิบเรื่องแฟนคิดไว้หรือยังคะพี่โต
ยังครับ ทำงานก่อน
เอ๊ะ
นี้ตอบแบบดารา
อะไรหรือว่ามีแล้วไม่บอกพี่
<laughs> ยัง
ยังไม่มีค่ะ
ครับ
ค่ะมีสาวในดวงใจบ้างไหมคะสปงสเปค
ก็มีครับ
อืม
ผมไม่ค่อยชอบสาวผมชอบแบบพี่แจ๊คก็ไม่ใช่
พี่โซ
ครับก็
ค่ะก็ยังไม่มีแฟนแหละเนาะ
ยังครับ
ค่ะที่บ้านว่าไงบ้างคะพอโตเป็นหนุ่มแล้ว
ก็ที่บ้านพ่อแม่ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเออรู้จักคิดรู้จักทำอะไรด้วยตัวเองครับ
เมื่อก่อนก็อาจจะแบบมีเกเรบ้างเบาๆหรือว่าเยอะเลยเมื่อก่อน
เมื่อก่อน ผมเป็นคนในนี่ผมเป็นคนไม่ค่อย มีเรื่องไม่มีอะไรกับใครครับเป็นคนที่ชอบอยู่กับเพื่อนก็นั่งกินข้าวอะไรธรรมดาครับ
ปกตินะคะค่ะอ่ะวันที่ห้าซึ่งตรงวันเกิดเลยมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ก็มีทำบุญครับที่วัดกู้
อืม
เก้าโมงถึงเที่ยงครับแล้วก็มีปล่อยโคปล่อยวัวแล้วก็ปล่อยปลาครับผม
ค่ะแล้วก็ปล่อยตัวเองด้วย ไม่มี แซวเล่นไปกับใครยังไงบ้างคะน่ะ
ก็ไปกับแฟนคลับครับแล้วก็ไปกับพี่แจ๊คครับ
ค่ะใช่พี่พี่เคลียร์คิวแล้วจะไปกับพี่โซ่เนี่ยแหละนะคะ
ครับ
อยากได้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษให้ตัวเองไหมคะ
ของขวัญพิเศษก็อยากให้พ่อแม่สบายครับ
เอออย่างนี้เลย
แล้วก็อีกอย่างที่อยากได้มาครับคืออยากให้พี่แจ๊คอยู่กับผมนานๆ
โอ้โหนี่อ้อนเดี๋ยวอ้อนอะไรเงี้ยไปอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะถามพี่โซ่ว่า เอ เอฟ สิบ จะมาแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็รู้สึก รู้สึกว่าตัวเองจะแก่ขึ้นไปอีกปีหนึ่งครับก็มีรุ่นน้องมาแล้ว
อ๋อค่ะ
ครับผม
หลายคนกลัวว่าขึ้นลูกใหม่ขึ้นลูกเก่าอะไรเงี้ย
มันอยู่ที่ผลงานมากกว่าครับเราก็ต้องตั้งใจทำงานของเราให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าได้ข่าวว่าน้องโซ่ว่ามีงานใหม่แล้ว
จะมีอยู่ครับมี
บอกได้ยังคะ
เป็นพิธีกรกับละครเวทีครับผม
อ๋อพูดได้แล้วเนาะค่ะละครเวทีเป็นไงบ้างอืม
อ่าเดี๋ยววันที่หกนี้ครับไป reading first first reading ครับ
reading แปลว่า
แปลว่าอ่านบทแบบต่อบทกันครั้งแรกครับ
อ๋อค่ะเผื่อพี่จะได้ไปเก็บภาพไปเชียร์เนาะใกล้ๆเอง
มีพี่ต้น
อ๋อ
พี่แม็ก
อ๋อ
พี่เปอร์
เออ
พี่ฮ่องเต้แล้วก็พี่คัชชาครับ
โอ้แล้วสาวๆแล้วคะ
สาวๆพี่โบครับ
โบเอฟห้า
ไม่ใช่ครับพี่โบที่
ธัญสุพางอ๋อค่ะอ่ะฝากถึงแฟนคลับหน่อยค่ะเผื่อวันที่ห้าใครจะได้ไปร่วมทำบุญกับน้องโซ่
ใช่ ครับผม ครับยังไงวันที่ห้านะครับทำบุญด้วยกันครับไปสนุกด้วยกันทำบุญด้วยกันเอาบุญกลับบ้านครับชีวิตจะได้มีความสุขครับผม
ค่ะเกิดชนะได้เจอพี่โซ่อีกดีไหมอ่ะ
ดีหรือเปล่า
ดีด
ดีสิคีรับ
ค่ะขอบคุณพี่โซ่อ่ะ
ขอบคุณครับ
แจกนะ ไม่ทานค่ะทานแล้ว
มีข้าวมีขนมมาพี่แจ๊คเอาไหม
คือเบื้องหลังเซอร์ไพรส์ birthday <laughs> สวัสดีค่ะพี่โซ โย อันนี้อันนี้ไม่ไม่ทราบมาก่อนปะคะ รู้สึกไงบ้างตอนนี้ตื้นตันร้องไห้
ครับก็
ตัวเองมองกล้องหน่อย
ดีใจมากครับที่เห็นอย่างนี้ความรู้สึกที่ทุกคนเขียนให้ผมก็ เยอะมากครับ
เยอะเนาะ
ก็ดีใจครับ ผมวันนี้ผมยังอ่านไม่หมดหรอกพี่แต่แบบ มันก็ข้อความที่เขียนมา ก็คือเขาเขียนด้วยความรักที่เขามีให้ผมผมก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
ค่ะเซอร์ไพรส์ไหมคะ
เซอร์ไพรส์มาก
อันนี้คือไม่รู้มาก่อนว่าเขามี
อันนี้ไม่รู้เลยครับ กลับไปคืนนี้ก็คงไปนอนร้องไห้ครับเพราะอ่านข้อความทั้งหมด
จริงๆตอนเดินออกมาแล้วคนร้องเพลงให้คนขอกอดเนี่ยรู้สึกไงน้ำตาจะไหลเปล่า
<laughs> ดีใจครับมันร้องไห้ไม่ออกเลยพี่ ผมรู้สึกว่าผมมีความสุข
ที่มีรูปเล็กน้อยบางคนเขาก็เป็นห่วงโซ่เนาะหลายๆคน
นี่ครับ
อ๋อพูดไม่ออกตอนนี้
ครับผม
น้ำตาจะไหลอีกอะเพื่อแฟนคลับไม่ได้มาบางคนแล้วบางคนก็แบบเดี๋ยวเตรียมรอไปวันที่ห้า ฝากพูดถึงหน่อยค่ะ
ก็ดีใจครับที่ มีวันนี้ที่มีทุกคนอยู่ข้างๆครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรครับก็อย่างน้อยทุกคนก็ให้กำลังใจผม มาในทางต่างๆก็ดีใจแล้วครับ
ค่ะฝากขอบคุณหน่อยค่ะนี่เขาทำเซอร์ไพรส์ให้เลยนะรวมทั้งถึงปีที่ดูแลน้องโซ่มาขอบคุณพูดถึงแฟนคลับหน่อยน่ารักเนาะใครอ่ะ
โซนี่ครับ
อ๋อค่ะพูดถึงแฟนคลับหน่อยพี่โซ่ขอบคุณเขาดูแลพี่โซ่มาตั้งปีหนึ่ง
อาย
พูดเลยไม่เป็นไรนิดนึง
ขอบคุณครับก็ที่ดูแลผมมาขอบคุณที่ ไปเป็นกำลังใจทุกๆที่ขอบคุณที่ ในวันที่ผมเหนื่อยในวันที่ผมท้อก็คอยอยู่ข้างๆกันคอย เป็นกำลังใจครับขอบคุณจริงๆครับ
อึบไปก่อนอย่าเพิ่งร้องไห้นะ <laughs> Happy Birthday ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ Yeah.
ดีมากล่าเริงสุดฤทธิ์